สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องการของผึ้งที่ออกมาเกาะนอกรังนั่นเองครับ หรือว่าหน้ารังนั่นเองครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับที่ผึ้งออกมาเกาะหน้ารังนะครับ จุดสังเกตนี้ก็สำคัญไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการศึกษานะครับ ก็ควรรู้นะครับ ในการผึ้งออกมาเกาะหน้ารังใน ขั้นตอนที่หนึ่งนั้นก็คือผึ้งออกมาเกาะหน้ารัง ถ้าหากว่า มี การกระพือปีกแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ถ้าเหตุการณ์ผึ้งที่ออกมาเกาะหน้ารัง แล้วก็กระพือปีกแบบนี้ เขาต้องการที่จะเป่าลมเข้าไปภายในกล่องรังนั่นเองครับ แล้วก็การเกาะหน้ารังในขั้นที่สองนั้นก็คือ มีผึ้งจำนวนหนึ่งกระพือปีก อีกจำนวนหนึ่งมาเกาะเป็นแผ่นบางๆ อยู่ตรงหัว แบบนี้นะครับ อีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งจะกระพือปีก อีกกลุ่มหนึ่งจะไม่กระพือปีกนะครับ สาเหตุนี้เป็นเพราะว่าผึ้งงานเขาพักผ่อนนะครับ ผึ้งงานที่ออกหากินจะออกมาพักผ่อนนะครับ ถ้าหากว่าเขารวมตัวกันเป็นจำนวนเยอะอยู่ในกล่องรัง ก็อาจจะทำให้ในกล่องรังอบอ้าวจนเกินไปนั่นเองครับ สาเหตุนี้เป็นเพราะเหตุนี้ผึ้งงานถึงออกมาพักผ่อนตรงหน้ารังนะครับ แล้วก็สาเหตุผึ้งออกมาเกาะหน้ารังในขั้นที่สามเป็นแผ่นบางๆ เต็ม ไปด้วยหน้าเต็มหน้ารังแบบนี้นะครับ สาเหตุนี้เป็นเพราะว่าแผ่นรัง มีจำนวนเยอะ แล้วก็ขนาดใหญ่น้ำหวานเยอะนะนั่นเองครับ แบบนี้นะครับจุดสังเกตนะครับ ตอนบ่ายๆแล้วก็ตอน กลางคืนนะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ผึ้งออกมาเกาะหน้ารังอีกขั้นตอนนั้นก็คือ จะเกาะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ จะจับกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็อีก กลุ่มหนึ่งก็บินเข้าออกปกติ แบบนี้ สาเหตุนี้ผึ้งจะแยกรังนั่นเองครับ ถ้าหากว่ามีผึ้งจำนวนหนึ่งบินเข้าออกเป็นปกติ แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งมาเกาะเป็นก้อนอยู่ใต้กล่องหรือว่าฝาบนแบบนี้นะครับ หลังคานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นก้อนนะครับ สาเหตุนี้เป็นเพราะว่าผึ้ง จะแยกรังนั่นเองนั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งถ้าหากว่าผึ้งทั้งหมด ไล่ออกมาเกาะเต็ม ตรงฝาแบบนี้นะครับ ก็สาเหตุนี้คือผึ้ง ผึ้งงานกำลังรอนางพญาเพื่อที่จะอพยพหนีนั่นเองครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ ในการที่ผึ้งออกมาเกาะหน้ารัง ก็สังเกตให้เป็นนะครับ เหมือนที่ผมอธิบายไปนะครับ มีหลายขั้นตอนไม่รู้นะครับ ผมก็ลืมแล้วนะครับ ก็ลองนับกันดูนะครับ มีหลายขั้นตอนนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกจุดสังเกต โดยการสังเกตผึ้งออกมาเกาะหน้ารังนั่นเองครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ เพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบไหนก็จะได้แก้ไขทันนั่นเองครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ